อยู่กันต่อนะครับ session ต่อมานะครับเมื่อสักครู่นี้พี่พี่เล็กพี่ตุ้ยมาคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า session ต่อมาเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อของการแต่งตัวกับเทรนด์นาฬิกาวันนี้เราอยู่กับพี่บิวนะฮะซึ่งผมว่าใครที่ได้ติดตามเรื่องของนาฬิกาอยู่แล้วเนี่ยก็ก็น่าจะชอบแต่งตัวด้วยหลายๆท่านก็ชอบแต่งตัวด้วยวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวและนาฬิกามันมันไปด้วยกันได้ไหมพี่บิว
ครับ คือจริงๆเอ่อผมว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ค่อยทราบละกัน
อ่าฮะ
ส่วนตัวผมผมก็เพิ่งทราบมาก่อนว่าจริงๆแล้วนาฬิกาเคยเป็นเครื่องประดับมาก่อน
อ่าฮะ
หลาย ๆ คนรู้สึกว่าถ้าเราใส่นาฬิกาครับในยุคหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นยุคเก่า
อ่าฮะ
มาก ๆ แล้วเนี่ย นาฬิกาที่ถูกออกมาออกแบบมาให้เป็นโม mobile หรือว่าขนาดที่แบบพกพาจริงๆอ่ะ
อืม
มันเป็นสร้อยคอมาก่อน
อ่ามันจะเป็นแบบนาฬิกาพกเป็นอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ใช่มันเป็นสร้อยคอเลย มันจะเป็นกลมๆใช่
อ๋อเป็นสร้อยคอเลยเหรอ
ใหญ่ประมาณนี้
อ่ะงั้นเราผมได้หัวข้อ
สมัยก่อน
topic แล้ววันนี้
<laughs>
คุยเรื่องประวัติศาสตร์นาฬิกาก่อนจะมาเป็นนาฬิกาข้อมือ
เชิงนั้นละกันผมคิดว่าที่ที่ไปอ่านมาเนี่ยเข้าใจได้ว่าไอ้ตุ่มตัวเนี้ยหรือว่าตัวที่ห้อยตัวเนี้ยมันคือนาฬิกามาก่อนเขาอยากได้เขาอยากรู้ว่าเวลามันเล่ายังไง
ครับ อืม
สมัยนั้นมีแค่เข็มเดียวด้วยซ้ำเล่าเป็นชั่วโมง
อ๋อ
แล้วก็ความเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้มันจะมี error ใช่ไหมเวลาเราเล่า
อ่าฮะ
สมมติว่าวันหนึ่ง
แบบบวกลบเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น
ใช่บวกลบหน่อยอันนี้บวกลบประมาณชั่วโมงกว่า
โอ้โหอย่างนั้นอย่าดูก็ได้
เข็มเข็มเดียวใช่ เพราะฉะนั้นมันคือ
งั้นก็อย่าดูเลย
มันคือของตกแต่งมาก่อน ซึ่งพอถึงปัจจุบันนี้มันก็กลายเป็นว่าก่อนหน้านี้แล้วกันก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะใส่เป็น watch pocket ก็คือเป็นอะไรที่ห้อยออกมาแล้วก็จะมี
อ่ะมีสายห้อยแล้วก็พกใส่กระเป๋าไว้
ใช่ ใช่ส่วนส่วนใหญ่เป็นเสื้อกั๊กข้างในแล้วก็จะมีกระเป๋าที่ห้อยไว้ใช่ไหมครับนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของโลกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นของอ่าบิเก้ทำให้กับอ่า queen queen ของอ่าสเปนมาครับ
ไม่แน่ใจ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือ
คือมันจะมีคำถามแล้วว่าอ่ะใครก่อนใครหลังแต่ว่าก็ประมาณนั้นรีเก้บ้างคาเทียแท้งอันแล้วแล้วแล้วแต่ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็คาโรไลน์มูแรตที่เราเคยได้ยินกันนะครับ แล้วก็ไอไอนาฬิกาข้อมือเนี่ยแหละ ที่มันถูกออกแบบมาให้กลายเป็นเครื่องประดับ
อ่า
อ่าเพราะว่าเราเราถูก preserve มันไว้สำหรับผู้หญิงเป็นหลัก
ครับ
หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่างหากที่เราเริ่มมีผู้ชายที่ใส่นาฬิกาข้อมือ
เป็น wristwatch
ใช่ ก็กลายเป็น wristwatch แท้ๆอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ก็ถ้าเกิดใครดูไลฟ์อยู่นะครับมีคำถามอะไรหรือว่าอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
เออผมอาจจะมั่วก็ได้นะขออภัย <laughs> ถ้าใครรู้มีความรู้เยอะกว่านี้ก็
เออหรือถ้าเออเออ ครับ
พูดมาได้ครับผม
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงแบบนาฬิกาจริงๆมันคือเครื่องประดับอะเนาะ
อืม
แล้วพอมันมีมันมันมีความเป็นเครื่องประดับอยู่ในตัว มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งกายแล้วกัน
เราพูดถึงเทรนด์ดีกว่าเพราะว่าพี่บิวจะแต่งตัวแบบ sartorial เยอะแบบใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้เยอะเทรนด์การแต่งตัวตอนนี้คนชอบนาฬิกาแบบไหนบ้าง
เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่รู้ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดในมุมมองผมเทรนด์ทุกคนเริ่มทำเล็กลง
คือช่วงก่อนเนี่ยสักปีแบบสองพันสิบสักแบบสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
จะเป็นเทรนด์ oversize
ใช่ สี่สิบ plus ขึ้นไป
อ่าประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เห็นหลายๆแบรนด์ก็เริ่มทำไซส์ให้มันเล็กลงมาละ
หลัก ใช่
พี่บิวเห็นเห็นเห็นเทรนด์แบบนี้เหมือนกันไหม
คือผมเห็นเทรนด์ที่หลาย ๆ เจ้าเริ่มทำไซส์ที่เล็กลงมาเรื่อย ๆ
อ่าฮะ
เริ่มทำให้มันเห็นชัดว่ามันสามารถกลายเป็นแบบยูนิเซ็กได้จริง คือใส่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงได้ด้วย
มันเป็นข้อดีนะมันเป็นสิ่งที่ผมอ้างกับภรรยาตลอด ว่านาฬิกาเรือนเล็กซื้อมาเธอได้ใส่ด้วย
ใช่จริง
แต่เธอไม่ได้ใส่
แต่ไม่ให้ใส่ไงไม่ใช่ว่าเธอไม่ได้ใส่
<laughs>
เธอให้ไม่ให้ใส่
เออสุดท้ายผมใส่อยู่ดีนะ แต่ว่าจริงๆ ผมว่านาฬิกาเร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 าสามารถมา mix and match กันได้
แต่ความเป็นจริงแล้วผมเข้าใจว่าทำไมเทรนด์มันถึงใหญ่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อมือที่ที่เราเป็นผู้กำหนดซะส่วนใหญ่ คนเอเชียเป็นคนข้อมือเล็ก แต่คนยุโรปเป็นคนข้อมือใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะขยายตลาดไปฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ต้องทำเรือนใหญ่เป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง แต่จริงๆตอนนี้ผมว่าเทรนด์นาฬิกาที่เขามาทำเรือนเล็กลงเนี่ยเหตุผลเลยเพราะว่ากำลังซื้อมาจากเอเชียเยอะ
ใช่
ยุโรปน้อยลงเยอะนะ
ใช่
เออจากเอเชียค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะจีนบ้างแหละอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วไซส์ที่หลาย ๆ คนตามหาแล้วกันอย่างพวกเราตามหากันก็ประมาณสามสิบหกถึงสามสิบแปดเล็กกว่านี้ก็แล้วแต่ความ prefer และ
อืม ครับ
ซึ่งไซส์เนี้ยไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะคนที่พูดไว้ก็คือคุณมาร์คโชที่เป็นของร้านที่ The Armory ที่ฮ่องกง
อือฮึ
เขาเคยพูดไว้ว่าไซส์ที่เป็นขนาดที่เหมาะที่สุดกับคนเอเชียหรือประมาณ สามสิบหก มิลประมาณนี้ครับผม
อืมครับผมซึ่ง
ใช่
คุณคุณมาร์คโชเขาก็เป็นคนที่ทำทั้งสูทนาฬิกาด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
มีการ collaboration กับนาฬิกาหลากหลายแบรนด์มาก
อ่า
ๆ ครับ อันนั้นคือเจ้าพ่อตัวจริง
อืม ใช่ใช่ใช่ก็นี่แหละผมว่าประมาณไซส์ประมาณนี้แต่ว่าเล็กใหญ่กว่านี้ก็ก็แล้วแต่ข้อมือของคน
ใช่แล้วแต่
อืม
preference แหละ ซึ่งหลังๆนี้เราจะเริ่มเห็นนาฬิกาที่ถูกทำให้เล็กลงเยอะขึ้น เช่นล่าสุดที่เพิ่งเห็นก็จะเป็นตัว
อืม
Omega
อ่าฮะ
Speedmaster ตัวที่ทำออกมาเป็น สามสิบแปด มิล
อ่า
ตัวนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าตอนนี้แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในบ้านเราเริ่มขยับทำไซส์เล็กลง
แล้วก็สวยด้วยนะฮะ
สวย สวยจริงสวยจริง
แล้วมันก็ใส่กับเราได้ได้ได้ค่อนข้างจะกระชับข้อมือ
ใช่
ประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดแต่งกับสูทล่ะพี่บิวมี prefer ไหมว่าถ้าเกิดใส่ใหญ่ไปเล็กไปหรือว่ายังไงถ้าเกิดแต่งกับสูท
โดยปกติแล้วเวลา
เอาเป็นแนวทางพี่บิวแล้วกันไม่ใช่บอกว่าทุกคนต้องแต่งแบบนี้นะแต่หมายถึงว่าพี่บิวชอบแต่งยังไง
โอเค ใช่ใช่ใช่ สำหรับผมแล้วกัน คือถ้าพูดในมุมผมเองอ่ะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้าเกิดอยากมีนาฬิกาเนี่ย ก็จะพุ่งเป้าไปที่ sport watch เป็นแรกเป็นตัวแรก
อ่าเพราะว่ามันใส่ง่ายแล้วมันก็ไม่ต้องกลัวเหงื่อออกอะไรแบบนั้น
อ่า ใช่ sport watch อ่ะ เดี๋ยวให้พี่พัดอธิบายคำว่า sport watch นิดนึง
sport watch ก็คือนาฬิกาสายเหล็กแหละที่ใส่ลุยได้กันน้ำได้คือแบบสะเทินน้ำสะเทินบกได้แบบนาฬิกาลุยๆอ่ะพูดง่าย
อ่ะ ถ้าพูดถึงจริงๆ ก็คือนาฬิกาพวกดำน้ำเป็นหลักขอบสีดำๆทั้งหลายใช่ไหมครับ
ๆใช่ อืมอืมอืม
ซึ่งลักษณะนั้นมันจะเป็นนาฬิกาที่ดำน้ำได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีความหนาของเคสอยู่
ใช่
ข้อเสียของมันก็คือมันใส่ under เสื้อเชิ้ตได้ยาก
คือเราจะเรียกว่าแบบ under sleeve
อ่า under sleeve ละกันพอ
เนาะ ถูกไหมเพราะมันจะมีความหนามันก็ยัดยัดไม่เข้า
ใช่
อืม
พอมันหนามากๆ ยัดไม่ได้แหละ เราจะรู้สึกว่าความสวยงามของการที่เราใส่เสื้อเชิ้ตแล้วมีพื้นที่เสื้อเชิ้ตหลุดออกมาประมาณเซนหนึ่งจากตัวแจ็คเก็ตเนี่ยมันยาก
มัน มันจะตรงออกมาถูกไหม
ใช่
มันจะตรงอยู่บริเวณเนี้ยแล้วแล้วนาฬิกามันก็ทิ่มทิ่มโผล่มาแบบนี้
ใช่ แล้วมันก็จะเห็นแต่นาฬิกาอย่างเดียว แล้วมันจะรั้งทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใส่นาฬิกาที่เขาเรียกว่า dress watch มากขึ้นซึ่ง
อือหือ
dress watch ก็จะเป็นนาฬิกาที่บาง ลักษณะมันจะมีเอกลักษณ์คือความบางก่อน ขนาดเนี่ยจะต้องไม่ล้นคอเพื่อทำให้การสวมใส่มันดูเหมาะสมกับสัดส่วนต่างๆ
ผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่า dress watch เนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่าเราต้องเห็นตัวสายนาฬิกา อยู่บนข้อมือเราด้วย
อืม
อันเนี้ยคือสำหรับผมจะเรียกว่า dress watch เห็นเห็นสายหนังในตรงนี้ด้วยถ้าเกิดแบบว่าเป็นสายหนังแต่ว่ามันล้นข้อมืออันเนี้ยผมจะมองว่ามันเป็นสปอร์ตละ
อ่า อ่า เข้าใจ
อันนี้คือในนิยามของผมนะ แต่ก็ก็ก็ไม่มีถูกไม่มีผิด
ครับผม แต่ถ้าเกิดความบางมากๆอย่างอ่ะอย่างที่พัดใส่อยู่ตอนนี้คือคือบางมากๆ
อันนี้ประมาณเจ็ดมิล
แล้วเป็นสายเหล็กผมก็ยังรู้สึกว่าเออมันอยู่ under sleeve ได้ดี ก็ยังโอเค รู้สึกว่าเป็นเออ dress watch ที่ถูกเลือกมาแล้วว่าจะอยู่ตรงนี้
ก็จะมีความสปอร์ตด้วยเพราะเป็นสายเหล็ก
ใช่ใช่
แต่ว่าก็มีความ dressy ด้วยเพราะว่ามันบางและมันสามารถ
ใช่
under sleeve ได้
ใช่ ที่แน่ๆคือลักษณะการแต่งตัวที่ถูกต้องหรือลักษณะการแต่งตัวที่ดีที่สุดคือเราต้องพยายามเก็บรายละเอียดต่างๆที่เป็นส่วนที่แวววาวให้ได้เยอะที่สุดละกันสำหรับผู้ชาย
ครับ อืมเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองโดยรวมจะต้องไม่เห็น แต่มองแบบอยากจะเหลือบมองเนี่ยค่อยขยับมันออกมาแล้วเหลือบมองเงี้ยได้โอเคประมาณนี้ครับผมอ่ะอย่างผมที่ผมชอบที่สุดสำหรับเรือนสี่เหลี่ยมละกันเรือนเล็กคือเป็น
อืม ครับ
เจ แอล ซี
อันนี้คุณก็ใส่มาเป็น reversal
อ่ะอันนี้ก็เรือนที่ใส่มา ซึ่งอันนี้เป็นเรือนเล็กเรือน
อันนี้น่าไซส์สามสิบแปด มิล
ใช่เล็กมากๆนะครับ
สามสิบแปด มิลในรูปแบบของเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็น
หลัก
สามสิบแปด มิลในแนวยาว เพราะฉะนั้น feeling การใส่มันจะประมาณสักนาฬิกามัน สามสิบห้า สามสิบหก มิล ถ้าเกิดเทียบกับเรือนกลมนะ
ใช่ค่อนข้าง ค่อนข้างเล็กอ่ะแบบนี้แล้วก็มีความบางของตัวมันเองเงี้ยครับพอมันอยู่ under sleeve ได้อย่างเงี้ยมันแต่งตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ show off if you know you know ก็เป็นสไตล์ของการแต่งตัวลักษณะนี้แล้วกันซึ่งอันนี้เป็น
อืม อ่าฮะ อืม
preference ส่วนตัว แต่ละคนจะมีความชอบแตกต่าง ซึ่งปาเต็กก็จะมีหลากหลายรุ่นคาราทาวาก็ถือว่าดีมากๆเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าว่านาฬิกาที่วันนี้เรามาเนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นที่เป็นทั้งสปอร์ตเป็นทั้งเดรสด้วย ก็อยากให้ทุกท่านมามาลองดูกันได้นะผมว่าในอนาคตเผื่อเราอาจจะหาคอนเทนต์ทำเปลี่ยนไหม
ใช่
transform ไหมนี่เดี๋ยวผมจับพี่เล็กเลยพี่เล็กครับพี่เล็กพี่เล็กฮะผมอยากทำให้พี่บิวทำคอนเทนต์จับพี่เล็กแต่งตัวมากเลย
โอ้โห
ดีไหมดีไหมเพราะภรรยาพี่เล็กชอบแซวว่าเธอใส่นาฬิกากับใส่ชุดเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากัน
<laughs>
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนลุคพี่เล็กอ่ามาแต่งแบบ sartorial หน่อยดีกว่า
น่าสนใจ น่าสนใจ
ถ้าเกิดทุกคนสนใจนะครับ อยากให้ทำเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ไปเม้นในช่องก็ได้นะฮะ ดีไหมดีไหมพี่เล็กจัดไปนะครับผม
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากฝากแล้วกัน ผมว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดเลยจากที่คุยมาทั้งหมดครับ คืออย่าไปติดเยอะมากว่าที่พูดจำเป็นต้องเป็นแบบนั้น
อ่าฮะ
คือผมรู้สึกว่าแต่ละคนมี implement แล้วก็ interpretation ของตัวเอง คือความชอบในสไตล์ตัวเองเป็นเป็นเรื่องสำคัญกว่า
อืม
ผมยกตัวอย่างท่านหนึ่งครับ คืออันเยลี่อันเยลี่เป็นคนชาวอิตาลีที่เป็นเจ้าพ่อของเฟียตเป็นผู้ให้คลอด
ครับ รถเฟียส
รถเฟียตขึ้นมาบนโลกใบนี้ที่โด่งดัง
อ่า
ซึ่งเขาเลือกใส่ dress watch เหมือนกัน แต่เขาใส่ over sleeve หมายถึงว่าเขาใส่ on top บนเสื้อเชิ้ต
ก็คือเอาเสื้อเชิ้ตไว้ข้างล่าง แล้วก็เอานาฬิกาแปะไว้ข้างบน
พันรอบเลยแปะเลยแล้วก็
อ๋อเหรอ
สไตล์นั้นมาตลอดซึ่งเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างสไตล์นี้ให้อยู่บนโลกขึ้นมาได้
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ dress watch จริงๆหรือกับสูทหรือเปล่า บางครั้งก็แล้วแต่ความชอบละกัน อันนี้เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวแหละ
ครับ
ที่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่เป็นแบบ Submariner จริงๆ หรือเป็น sport watch จริงก็ก็ไม่ผิดใส่ได้
ก็แล้วแต่เอาจริงๆใส่แล้วคุณมีความสุขพอละ
ใช่ใส่แล้วให้รู้สึกอย่างเดียวครับว่าให้ ตัวเอง confident ขึ้นดีกว่าการซื้อนาฬิกาเหมือนกันครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแบรนด์ คือหลากหลายแบรนด์ที่อยู่ตรงนี้คือเป็นแบรนด์ independent watch ทั้งหลายใช่ไหมครับซึ่งหลากหลายแบรนด์เขาตั้งใจผลิตจริงๆ
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องซื้อแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ตลอด แต่ว่าอยากให้เปลี่ยนมุมมองนิดนึงว่านาฬิกาบางตัวถ้าเกิดเราชอบจริงๆอะครับซื้อเก็บไว้มันก็ได้ใส่
อ่าใช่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 
ใช่ ผมว่าซื้อเพราะความชอบบนความชอบเป็นหลักจะช่วยทำให้การสวมใส่สนุกขึ้น
ครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็เทรนด์นาฬิกาที่สรุปง่ายๆแล้วกัน ว่าถ้าเกิดแต่งกับที่เป็นสูทแบบนี้ sartorial แบบนี้
ครับ
ถ้าเกิดอยากให้สวยในมุมมองของพวกเราสองคนก็ใส่ที่มันบางหน่อย
บางหน่อยเล็กหน่อย
แล้วก็สามารถอยู่ใต้แขนเสื้อได้
ใช่ใช่ใช่
เนาะประมาณนั้นจะเป็น dress watch จะเป็นสปอร์ตเนี่ยก็ก็ก็แล้วแต่คุณแต่ว่าอย่างนี้เราคิดว่ามันสวยกว่าประมาณนั้น
แล้วก็มีกฎอีกกฎหนึ่งครับที่อยากฝากยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีจิวเวลรี่ที่เป็นสีสันชัดเจน
ครับ
เช่นสีเงินนาฬิกาก็ควรเป็นสีเงินเหมือนกัน
ครับ ก็คือสมมุติว่าผมมีเข็มขัด สมมติว่าผู้ชายเรามีเข็มขัด มีนาฬิกา มีแหวน
ครับผม
มีต่างหู
ครับผม
อ่ะทั้งหมดนี้เป็นอ c เซสซอรีของผู้ชาย
ใช่ ถ้าเกิดอยากให้มันเข้าเข้ากันให้หมดเลย
แล้ว
ก็ควรเป็นสีเดียวกัน
อ๋อ เข้าใจละ
เช่นแบบอ่ะเข็มขัดเรามาเป็นสีทองอ่า buckle ถ้าเกิดมี horsebit ต้องเป็นสีทองด้วย ของใดๆก็ตามที่เป็น bracelet ก็ต้องเป็นสีทองด้วยนาฬิกาก็ควรจะต้องเป็นสีทองด้วย
อ๋อ ให้มันไปในโทนเดียวกัน
ใช่
มันจะได้ดูไม่มั่วซั่ว
ใช่ มันเหมือนกฎที่ว่าพอเรามีเข็มขัดสีหนึ่งรองเท้าต้อง match กับเข็มขัดแต่ว่าณปัจจุบันครับผมคิดว่ามันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไป
เสียมขาด
แต่ถามว่าถ้าใส่แบบนั้น work ไหม work ดี total look ออกมาดี
มันจะดูคลาสสิกแหละ ถ้าเกิดพูดตรงๆ
ใช่ แต่ถ้าเกิดแบบอยากจะเปลี่ยนอย่างผม ตอนนี้เป็นสีเงินแต่ค่านี้เป็นสีทอง
ก็ได้
ผมว่ามันไม่ได้ติดแล้วปัจจุบันผมคิดว่ามันมีความสนุกในการเลือกใส่
อืม
แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า know the rules ครับ รู้ก่อนว่ากฎมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะแหก เพราะวันนี้ผมแหกทุกกฎ
<laughs>
แหกทุกอย่าง
เอาเสื้อลายเสื้อลายชนเชิ้ตลาย
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ใช่ แล้วก็เนคไทสีดำ ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรใส่
อ่า
แล้วก็ถุงเท้าขาวก็ไม่ควรใส่
อืม
ก็คือแหกให้ทุกกฎที่ที่พอจะรู้แหกให้หมดเพื่อให้เข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องตามใครขนาดนั้น
อ่า เข้าใจละ
ใช่ independent ได้ครับ
นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลหรือว่าเทรนด์การแต่งตัวไปไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายวิวฝากหน่อยดีกว่าเผื่อแบบใครที่ตามผ่านไลฟ์หรือว่าตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดสนใจเรื่องการแต่งตัว อยากไปดูการแต่งตัวคุณคุณมีช่อง YouTube ด้วยแล้วคุณมีกลุ่มของคุณด้วยฝากหน่อยฮะฝากหน่อย
ผมผมมีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ชื่อ Bill Prapat นะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เราพยายามจะบิวให้กลายเป็นผู้ชายที่แต่งตัวดีขึ้นละกันคือมันจะมีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเห็นผู้ชายใส่แจ็คเก็ตหรือใส่
ครับ
overshirt วันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเออเราเรามาถูกทางแล้วพอผู้ชายที่แต่งตัวดีขึ้น
อืม
มันก็บ่งบอกได้ว่าเขาจะกลายเป็นเขาเรียกสุภาพบุรุษในอนาคตที่ดี
คือทำให้เขาดูดีขึ้นแหละ แล้วเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
เอ่อในใช่ในหลากหลายรูปแบบละกันก็ฝากด้วยครับ จะมีกลุ่มเล็กๆของเราชื่อว่า Men Details Club อันนี้เป็นคลับที่เราพยายามจะทำให้มันกลายเป็นก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งละกัน อาจจะมีหลากอีกหลายกลุ่มก้อนนะ แต่ว่าเราอยากให้กลุ่มก้อนนี้เป็นอีกกลุ่มก้อนหนึ่งที่เอาไว้ดูครับว่าเราแต่งตัวกันแบบไหนเป็น inspiration ให้กันและกันและกันซึ่งพี่พัดก็อยู่ในกลุ่มด้วยก็ขอบคุณมากๆที่ชวนมา
ครับ อืม ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ดีใจมากที่พี่บิวมาด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วย
ใช่ครับขอบคุณมากๆ
คุณมี TikTok ยังยังใช่ไหม
เอ่อ TikTok มีแต่ว่าเล็กๆเลยอ่ะ
อ่า
Bill Prapat เหมือนกันครับแต่ ไอ จี จะเป็นประพัฒน์ ดอท ซี ครับก็ฝากฝากไว้ด้วย
อืม ครับผมนี่ขอบคุณพี่บิวด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่พัดครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ